พูดถึงวันนี้ก่อนปีนี้เราย้ายมาปีแรกแล้ว เลื่อนชั้นเลยไทยขึ้น Thaileague เลยเป็นไงบ้างความรู้สึก
ก็อย่างอื่นเลยต้องขอขอบคุณทีมงานสตาฟที่ ขอบคุณทีมงานสตาฟโค้ชขอบคุณพี่ธงขอบคุณ ท่านสโมสรนครปฐมและทีมงานในนครปฐมที่ เชื่อมั่นในตัวผมเอาผมที่ว่าดึงตัวผมมาเล่นที่นครปฐมแห่งนี้ ซึ่ง ด้วยตัวผมเองอะคือแบบ มันเป็นความฝันอยู่แล้ว คือแบบว่าฝันอะคือฝันอะผมอยากได้แบบเล่นกับโค้ชธง คือความฝันของผมอยู่แล้ว แต่ ด้วยด้วยเราไม่คิดว่ามันจะประสบความสำเร็จขนาดนี้ก็
อืม
ถือว่าปีนี้ผลงานก็เป็นความฝันก็เป็นจริงนะครับ เพราะว่า ผมพานครปฐมขึ้น Thaileague แล้วก็มันเป็นความฝันผม ที่สุดแล้วครับ
ขึ้นไทยขึ้น Thaileague ไทยแลนด์ด้วยใช่ไหม
ครับ
เราผ่านเรื่องของสมรภูมิเป็นนักบอลเป็นนักบอลชายหาดมาก่อนถูกไหมครับ
ใช่ครับ
มานี้ เล่นตรงนี้มามันมันยากง่ายกับตรงนี้ไหม
เอ่อก่อนก่อนที่ผมจะไปเล่นบอลชายหาดคือผมก็อยู่ Football ใหญ่นี่แหละแต่คือแค่ไปไปแบบไปแบบท้าทายแค่ตรงช่วงช่วงที่ว่าเขาให้ไปเล่นอะไรเงี้ยครับก็เลยเราก็แบบว่า
อืม
ขอไปเล่นอะไรเงี้ยก็โอเคเขามั่นใจเราก็เราก็อยากเล่นก็คือแบบ พอกลับมาเล่นมันก็โห พอยิ่งมาเป็นวันนี้ด้วยมันยิ่งแบบ ผมพูดไม่ออกครับมัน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 เกินฝันแล้วมันที่เนี่ยมันมันแค่แค่แค่ขึ้น Thaileague มันก็เกินฝันแล้วครับ
อืม
ครับ
ท้ายท้ายสุดวันนี้แฟนบอลสามพันกว่าชีวิตมาดูเราแล้ววันนี้ประสบความสำเร็จเราประสบความสำเร็จไปด้วยจะบอกกับแฟนบอลไหม มีอะไรจะบอกถึงตรงนี้ไหม
ก็ถ้ามีอะไร พูดได้นอกจากคำว่าขอบคุณผมก็จะพูดนะครับ แต่มันสุดสุดยอดจริงๆครับผมยอมรับตั้งแต่วันแรกที่ผมก้าวมาเล่นที่สโมสรแห่งนี้กองเชียร์ มาให้กำลังใจทุกที่ไม่ว่าจะไปต่างจังหวัดไม่ว่า จะอยู่ที่ในบ้านคือมาให้กำลังใจพวกเราเสมอ คือกองเชียร์เราร้อยเปอร์เซ็นต์คือผมก็ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
แล้วผมก็ทำสำเร็จเพื่อแฟนบอลเพื่อชาวนครปฐมครับ
อืม